วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหนังสือคณิตศาสตร์เล่ม 2 กันค่ะเด็กๆ เด็กๆ เปิดหนังสือมาหน้าที่ 3 นะคะ ในหน้าที่ 3 นี้นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของการบวกอยู่นะคะ เด็กๆมาทำพร้อมกับครูนุชเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อที่ 1 พร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 25 บวก 3 เรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ เลข 5 ซึ่งอยู่หลักหน่วยนะคะ เราก็จะขีดทั้งหมด 5 ขีดนะคะ 1 2 3 4 5 ต่อมาด้านล่างเป็นเลข 3 นะคะ 1 2 3 เราจะนับขีดทั้งหมดรวมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 8 นะคะ เราก็จะเขียนเลข 8 ที่หลักหน่วยนะคะ 2 ซึ่งอยู่หลัก 10 ไม่มีตัวบวก เราก็จะดึงลงมาแล้วเขียนเลยค่ะ 25 บวก 3 เท่ากับ 28 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ 2 20 บวก 9 เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ หลักหน่วยด้านบนเป็นเลข 0 0 ไม่มีค่า เราก็จะไม่ขีดนะคะ ด้านล่างเป็นเลข 9 เราก็จะขีด 9 ขีดนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เราก็จะนับขีดทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ขีดนะคะ เราก็จะเขียนเลข 9 ที่หลักหน่วย ต่อไป 2 อยู่ในหลัก 10 ไม่มีตัวบวกเราก็จะดึงลงมาค่ะ 20 บวก 9 เท่ากับ 29 ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 นะคะ 32 บวก 7 เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ หลักหน่วยด้านบนเป็นเลข 2 เราก็จะขีด 2 ขีดค่ะ 1 2 ด้านล่างเป็นเลข 7 เราจะขีด 7 ขีดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เราจะนับขีดทั้งหมดรวมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 เราจะเขียนเลข 9 ที่หลักหน่วยนะคะ เลข 3 ซึ่งอยู่หลัก 10 ไม่มีตัวบวก เราจะดึงลงมาเขียนเลยค่ะ 32 บวก 7 เท่ากับ 39 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ 4 36 บวก 1 เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันค่ะ เช่นเคยค่ะ ตัวแรกด้านบนเป็นหลักหน่วย คือเลข 6 เราจะขีด 6 ขีดค่ะ 1 2 3 4 5 6 ด้านล่างเป็นเลข 1 ก็จะขีด 1 ขีดค่ะ 1 นับขีดทั้งหมดรวมกัน 1 2 3 4 5 6 7 ได้ 7 เขียนเลข 7 ที่หลักหน่วยนะคะ เลข 3 อยู่หลัก 10 ไม่มีตัวบวก ดึงลงมาเลยค่ะ 36 บวก 1 เท่ากับ 37 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อที่ 5 24 บวก 4 เรามาหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ เลข 4 อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นหลักหน่วย เราก็จะขีด 4 ขีดนะคะ 1 2 3 4 ด้านล่างก็เป็นเลข 4 เช่นกัน เราจะขีดกี่ขีดดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะ 4 ขีดค่ะ 1 2 3 4 เราจะมานับขีดทั้งหมดรวมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 8 เราก็จะเขียนเลข 8 ที่หลักหน่วยนะคะ เลข 2 ซึ่งอยู่หลัก 10 ไม่มีตัวบวกด้วย เราก็จะดึงลงมาเลยค่ะ 24 บวก 4 เท่ากับ 28 ค่ะ มาดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้อที่ 6 33 บวก 5 เรามาหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เลข 3 ขีด 3 ขีดได้เลยค่ะ 1 2 และ 3 ด้านล่าง เป็นเลข 5 ค่ะ ขีด 5 ขีดค่ะ 1 2 3 4 5 นับขีดทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 8 เขียนเลข 8 ที่หลักหน่วยค่ะ เลข 3 อยู่หลัก 10 แต่ไม่มีตัวบวก ดึงมาเลยค่ะ 33 บวก 5 เท่ากับ 38 ค่ะ เด็กๆก็ได้ทำเลขบวกผ่านมา2หน้าแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหม เด็กๆต้องฝึกฝนการทำเลขบวกบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆทำเลขบวกได้คล่องขึ้น เราจะพบกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ